เพื่อความเป็นสิริมงคลจงตั้งจิตและตั้งใจในการเจริญภาวนา เป็นพลานามัยอันเป็นอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่โดยพร้อมเพรียงกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
คติภา